สวัสดีค่ะเด็กๆสำหรับคลิปนี้นะคะก็เป็นคลิปแบบทดสอบหลังจากที่เด็กๆได้เรียนหน่วยการเรียนรู้ที่3จบไปแล้วนะคะ คุณครูก็จะทำการทดสอบเด็กๆเพื่อวัดผลประเมินผลผู้เรียนหลังจากที่เรียนจบนะคะตอนนี้ให้เด็กๆเนี่ยไปเอา สมุดวิชาประวัติศาสตร์มานะคะแล้วก็ให้นักเรียนเขียนข้อ1ถึงข้อ10เด็กๆไม่ต้องลอกโจทย์นะคะ เด็กๆไม่ต้องลอกโจทย์เด็กๆฟังคำถาม นะคะแล้วก็ ว่า ตอบข้อไหนเลือกคำตอบที่ถูกต้องเพียงข้อเดียวเท่านั้นนะคะ ถ้าคุณครูอ่านโจทย์แล้วเด็กๆบอกว่าข้อที่ถูกต้องที่สุดเพียง1ข้อใส่แค่ตัวเลขเข้าไปนะคะเลข1เลข2 3หรือ4แค่นั้นเองไม่ต้องลอกโจทย์ให้เสียเวลา พอหลังจากที่เด็กๆทำเสร็จ ถ่ายรูปส่งมาให้คุณครูในไลน์ส่วนตัวคุณครูก็จะให้คะแนนเหมือนเดิมนะคะอ่ะ เด็กๆพร้อมยังถ้าพร้อมแล้วก็มาดูข้อที่1ค่ะ ข้อที่1โจทย์ถามว่า ลักษณะของชุมชนในข้อใดไม่เหมาะสมแก่การตั้งถิ่นฐาน ข้อที่1อยู่บนภูเขาสูง 2 อยู่ใกล้เส้นทาง คมนาคม 3 สามารถติดต่อชุมชนอื่นได้สะดวก 4 มีภูมิอากาศที่ไม่ร้อนหรือหนาวจนเกินไป ตอบข้อไหนคุณครูจะให้เวลาเด็กๆคิด นะคะ10 วินาที อ่ะผ่านค่ะ ข้อที่2ค่ะ ข้อที่2โจทย์ถามว่าข้อใดมีอิทธิพลต่อการตั้งถิ่นฐานของชุมชนมากที่สุด 1. การนับถือศาสนา 2. ชื่อเสียงของผู้นำชุมชน 3. การคมนาคม 4. จำนวนประชากรในจังหวัดนะคะ เด็กๆคะตอนนี้ เวลาจะเที่ยงคืนแล้วนะคะที่คุณครูอัดคลิปสอนเด็กๆนะคะ เด็กๆสงสัยไหมว่าเอ๊ะทำไมคุณครูไม่สวยเลยครูอาบน้ำแล้วคุณครูก็มาสอนเด็กๆเลยนะคุณครูไม่ซีเรียสขอให้เด็กๆได้ความรู้ก็พอเรื่องความสวยเราก็ว่ากัน เด็กๆคะข้อ2ตอบแล้วยังตอบแล้วผ่านนะ ต่อไปค่ะ ข้อที่3ภูมิศาสตร์ สภาพภูมิศาสตร์และการดำรงชีวิตในข้อใดสัมพันธ์กัน 1. อาหารหลักของผู้ที่อยู่ริมทะเลคืออาหารป่า 2. ผู้ที่อยู่ริมแม่น้ำมักจะเดินทางด้วยเรือ 3. ผู้ที่อยู่บริเวณชายฝั่งทะเลจะสวมเสื้อผ้าที่มีเนื้อหนา 4. ผู้ที่อยู่บริเวณเชิงเขาส่วนใหญ่ประกอบอาชีพทำนา ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกข้อไหนคะ เสร็จยังคะ ถ้าเสร็จแล้ว ไปข้อต่อไปค่ะ ข้อที่4ค่ะ ข้อที่4ถามว่า ชุมชนที่พัฒนาแล้วจะมีลักษณะอย่างไร 1. มีโจรผู้ร้ายมาก 2. มีการระบาดของโรคติดต่อ 3. มีสิ่งอำนวยความสะดวก 4. มีทรัพยากรมากมาย ตอบข้อไหนคะ ตอบแล้วไปข้อที่5ค่ะ ข้อที่5ข้อใดเป็นปัจจัยที่ทำให้คนตั้งถิ่นฐานในชุมชนเมือง 1. มีการเดินทางที่สะดวกสบาย 2. อุปนิสัยของคนในชุมชน 3. มีอากาศที่บริสุทธิ์ 4. มีกฎระเบียบที่เคร่งครัด ตอบค่ะ ตอบเสร็จผ่านนะ ข้อ6ค่ะ การประกอบอาชีพทำนาก่อให้เกิดกิจกรรมใด อาชีพทำนา 1. ลงแขกเกี่ยวข้าว 2. ตักบาตรดอกไม้ 3. รดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ 4. ทำบุญตักบาตรในวันสำคัญ ตอบข้อไหนคะ ตอบข้อที่ ไม่รู้นะคะอ้าว ต่อไปค่ะ ข้อที่7ประเพณีใด เอาใหม่ค่ะ ประเพณีข้อใดเกิดขึ้นจากความกตัญญูกตเวทีต่อธรรมชาติ 1. ประเพณีตานตุง 2. ประเพณีเทียนแอเทียนพรรษา 3. ประเพณีชักพระ 4. ประเพณีลอยกระทง ข้อต่อไปค่ะ 8. พิธีบวชป่าจัดขึ้นเพื่อวัตถุประสงค์ใด 1. เพื่อบูชาแม่โพธิ์ศพ 2. เพื่อขอให้ฝนตกตามฤดูกาล 3. เพื่อขอขมาแม่ พระคงคาและแหล่งน้ำ 4. เพื่อให้คนในชุมชนช่วยกันรักษาป่า ตอบข้อไหนคะ ผ่านค่ะ ข้อที่ 9 การปฏิบัติตนข้อใดเป็นการอนุรักษ์ประเพณีในชุมชน 1. บังคับให้ผู้อื่นอนุรักษ์ 2. เข้าร่วมประเพณีต่างๆของชุมชน 3. นำสินค้าไปขายในงานประเพณีของชุมชน 4. จัดประเพณีโดยผสมผสานสมัยใหม่ ต่อไปข้อสุดท้ายข้อที่10ค่ะ ข้อที่10ข้อใดคือพิธีกรรมที่เกิดขึ้นร่วมกันในชุมชนที่นับถือ พระพุทธศาสนา 1. ประเพณีแข่งเรือ 2. ประเพณีตานตุง 3. ประเพณีชักพระ 4. ประเพณีบวชพระข้อไหนคะ ถ้าเด็กๆตอบเสร็จแล้วนะคะ อย่าลืม ทำถ้าไม่ทัน กลับไปดูใหม่ข้อ1ถึงข้อ10อีกครั้งหนึ่งแล้วก็อ่านเองได้ นะคะถ้าเสร็จแล้วนะคะ ถ่ายรูปมา ส่งในไลน์ นะคะในใบงาน ในกระดาษคำตอบนั้นเขียนชื่อชั้นเลขที่ให้เรียบร้อย ส่งมาหาคุณครูคุณครูจะตรวจให้นักเรียนนะคะเก็บคะแนนสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ